สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำการประกอบรังนะครับของตัว Model ยี่สิบ นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ไม่ยากเลยนะครับ ส่วนประกอบก็จะมีตัว Outworld นะครับ ก็คือรัง แล้วก็มีตัวหลอด แก้วนะครับสำหรับใส่นางพญามดนะครับ ถ้าสมมุติว่าใครเริ่มต้นเนี่ย ก็คือมีนางพญาหนึ่งตัวก็ ขั้นแรกก็คือถอดไอตัวกระดาษแก้วออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ นำตัว หลอดแก้วไปเติมน้ำแล้วก็อุดจุกสำลีนะครับ ให้เป็นแบบนี้นะครับ เติมน้ำลงไปก่อน แล้วก็ดันสำลีลงไปนะครับ ให้สำลีชื้น แต่ว่าอย่าให้น้ำหกเข้ามาในหลอดนะครับ เสร็จแล้วก็เอานางพญาใส่เข้าไปนะครับ แต่ถ้าใครมีนางพญาหรือมีหลอดแก้วของตัวเองแล้วนะครับ เราก็แค่ ย้ายวงแหวนนะครับ ก็ถอดวงแหวนออกมานะครับ แล้วก็ย้ายวงแหวนกับตัว กระดาษแก้วนะครับ มาใส่ในหลอดของตัวเองได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการเตรียมตัวหลอดนะครับ พอเตรียมหลอดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาเตรียมรังนะครับ หรือว่าเตรียมตัว Outworld นะครับ ในส่วนของตัว Outworld ตรงนี้นะครับ ก็ ขั้นตอน เริ่มแรกนะครับ ก็จะทาขอบก่อนด้วยการผสมแป้งนะครับ ก็ใช้แป้งเด็กทาตัวทั่วไปนะครับ ผสมกับ ตัวแอลกอฮอล์ ทั่วๆไปนะครับ ใช้แอลกอฮอล์นะครับ อย่าไปใช้เจลล้างมือนะครับ ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้ cotton bud นะครับ ทาตรงขอบ นะครับ ทาประมาณไหน ก็อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็อาจจะหนาไปนิดนึงนะครับ แล้วแต่ว่าชอบ หนาหรือว่าบางกว่านี้นะครับ ถ้าทาบางกว่านี้ได้ก็จะดีมากๆนะครับ มดมันก็จะไต่แล้วก็จะร่วงตกลงไปนะครับ แต่ถ้าทาหนากว่านี้เนี่ยมดมันจะไต่ขึ้นมาได้นะครับ ดังนั้น ต้องทาแป้งให้ค่อนข้างบางๆ แต่ความหนาของขอบตรงเนี้ย ผมทาเยอะนะครับ เพราะว่า ต้องเข้าใจว่าการทาแป้งตรงนี้นะครับ มดมันก็จะไต่แต่ว่ามันจะตกลงไป แล้วทุกครั้งที่มันไต่เนี่ยมันก็จะทำให้แป้งที่เราทาเนี่ยครับหลุดไปด้วยนะครับ ดังนั้นวันหนึ่งเราก็อาจจะต้องกลับมาทาแป้งซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่จุดสำคัญนะครับ ก็คือหลังจากทาแป้งเสร็จเนี่ยต้องทิ้งไว้นะครับ ทิ้ง Outworld หรือกล่องตัวนี้ไว้นะครับ จนกว่ากลิ่นของแอลกอฮอล์เนี่ยจะหายนะครับ อย่าเพิ่งนำมาเชื่อมต่อกับตัวหลอดแก้วนะครับ ตั้งทิ้งไว้จนกว่าแอลกอฮอล์จะไม่มีกลิ่นนะครับ หรือว่าหายไปนะครับ หลังจากที่เราทาขอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่สั่งชุดตกแต่งก็เททรายแล้วก็ใส่ตัว ก้อนหินลงไปนะครับ แล้วก็ต้นไม้ปลอมก็แล้วแต่จะตกแต่งนะครับ พอตกแต่งเรียบร้อยนะครับ ก็ปิดฝานะครับสำลีไม่ต้องถอดออกนะครับ แล้วก็ง่ายๆครับก็เชื่อมต่อกับ ตัว หลอดแก้วได้เลยนะครับ ก็เชื่อมไปแบบนี้นะครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีถ้าใครที่สั่งชุดตกแต่งก็จะมีถาดน้ำหวานชิ้นเล็กแถมให้ แล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็เติมน้ำหวานนะครับ ก็สำเร็จ เรียบร้อยครับผม